บอลย้ายทีมใครไม่ตาม แต่ถ้าเธอไม่ดูคลิปนี้ เดี๋ยวตกข่าวไม่รู้ตัวนะ เฮ้ย สวัสดีครับพี่น้องแฟนบอล ว้าว กลับมาอีกแล้วกับสรุปข่าวตลาดนักเตะแบบมันๆ ฮาฮาสไตล์เพื่อนเมาส์กันหน้าร้านน้ำชา วันนี้วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด บอกเลยว่าข่าวย้ายทีมเดือดกว่าอากาศตอนเที่ยง พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เริ่มที่ลิเวอร์พูลก่อนเลยครับ ตอนนี้กำลังจะปิดดีลฟลอเรียนเวียตตัวท็อปจากเลเวอร์คูเซนค่าตัวไม่ใช่เล่น ๆ นะจ๊ะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านยูโร โอ้โห นี่ถ้าซื้อมามีแจกเสื้อพร้อมลายเซ็นไหมเนี่ย ตอนนี้เหลือเคลียร์รายละเอียดนิดเดียว เหมือนสั่งอาหารแล้วรอคนส่ง ส่วนอาร์เซนอล เชชโก หัวหอกจากไลป์ซิก เขาบอกชัดว่าผมอยากไปปืนใหญ่ แต่เรื่องมันไม่ง่ายเหมือนจีบคนในแชทนะครับ เพราะดีลมันมีเงื่อนไขซับซ้อนกว่าข้อสอบฟิสิกส์มปลาย ค่าตัวน่าจะอยู่ช่วง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านยูโร ก็ลุ้นกันไปว่าจะจบไหม แมนยูแฟนคลับอยู่ไหน ยกมือ ยูไนเต็ดกลับมายื่นรอบ สอง ขอซื้อเอมเบอโม ปีกสปีดสายไฟจากเบรนท์ฟอร์ด รอบนี้เพิ่มเงินเป็น หกสิบ ล้านปอนด์ โอ้โห ขนาดจีบแฟนยังไม่ทุ่มขนาดนี้ เลอาวก็บอกชัด ผมอยากออกจากมิลานแล้วนะ พร้อมราคาเบาๆ เจ็ดสิบ ล้านยูโร บาเยิร์นแอบส่องอยู่ แต่ยังไม่ยื่นข้อเสนอ ประมาณว่าขอดูฟอร์มอีกนิดเดี๋ยวว่ากัน ส่วนพี่จอร์จินโยของอาร์เซนอล แกหมดสัญญาปุ๊บ ฟลาเมนโตมาเอาไปฟรีเลยจ้า เรียบร้อยโรงเรียนบราซิล เซ็นยาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด โคตรคุ้มแบบบะหมี่ สองถึงสาม บาทแต่แน่นเครื่อง ข่าวสั้นฮาๆอีกนิดก่อนจบคลิป ดอนนารุมาแปแอชเช่บอกใครอยากได้ก็ยื่นมา สี่สิบ ล้านยูโรนะจ๊ะ วลาโฮวิชอาจย้ายไปมิลาน เพราะอัลเลกรีคิดถึงสมัยรักเก่า ลีรอยซาเน่เนื้อหอมสุด มีทีมจีบเพียบเหมือนพระเอกซีรีส์หลังข่าว ดอร์ทมุนด์โดนปัดข้อเสนอขอซื้อโจบเบลลิงแฮม น้องชายจูด น้องบอกยังไม่อยากย้ายขอเล่นฟีฟ่าก่อน ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ข่าวย้ายทีมวันนี้เหมือนน้ำเดือดรอเปลี่ยนหม้อ ใครจะย้ายใครจะอยู่ เดี๋ยวรอดูกันอีกที แต่อย่างน้อยตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครจีบใครอยู่บ้าง ขอฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อยากให้ผมเมาส์ข่าวแบบนี้ทุกวันก็คอมเมนต์มาบอกเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมขอลาไปก่อน ไปเตรียมเช็คข่าวพรุ่งนี้ต่อละ บาย